สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้จะพามาดูพืชผักสวนครัวนะคะ ตรงนี้จะเป็น อันนี้คือใบแมงลักนะคะ ปลูกพอได้กินค่ะ อันนี้กระเพราขาว อันนี้คือกระเพราแดงค่ะ ก้านเขาจะแดงๆหน่อยนะคะ ปลูกเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ นี่ค่ะก้านเขาจะแดงๆเนาะกระเพราแดง นี่ค่ะยังไม่ได้แต่งกิ่งเลย ปลูกพอได้กินนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ นี่ค่ะ เราจะเอายางรถยนต์นะคะยางรถยนต์เก่าเนาะ มาปลูกค่ะ ยังไม่ได้แต่งกิ่งออกเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ใบแมงลักเนาะ กระเพราแดงกระเพราขาวค่ะสามต้นอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ถัดมา ก็จะเป็นนี่ค่ะมะละกอแคะ มีอยู่ต้นเดียวค่ะ นี่ค่ะแต่ลูก นี่ค่ะลูกเขาจะ โตขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะมะละกอแคะ เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากเนาะ ก็จะใส่เปลือกไข่ แล้วก็ มูลวัว นี่ค่ะด้านบนก็กำลังออกดอกนะคะทุกท่านเนาะ นี่ค่ะกำลังออกดอก ต้นไม่สูงนะคะทุกท่านนี่ค่ะต้นมีแค่นี้เอง นี่ค่ะต้นเล็กๆแค่นี้เอง ต้นไม่ใหญ่ค่ะ ไม่ถึงเมตรเลยค่ะ น่าจะห้าสิบเซนนี่เนาะ นี่ค่ะอันนี้ มันจะเป็น แฝดเนาะแต่ข้างนี้เพิ่งจะออกออกช่อค่ะออกช่อดอกนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาเปลือกไข่ มาผสมด้วยนะคะมาใส่ด้วยเนาะเป็นปุ๋ยค่ะ นี่ค่ะ แต่ลูกก็โตแล้วเนาะ มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ นี่นะคะพืชผักสวนครัวกำลังเริ่มปลูกค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะกำลังเริ่มปลูกเนาะ พอถัดมานะคะมีต้นแมงลักค่ะอันนี้ก็แมงลักเนาะ มันร่วงลงมาเรายังไม่ได้ขุดออกเนาะ ก็กะไว้นะคะกะว่าจะต่อทำต่อมาตรงนี้อีกค่ะนี่ ทำต่อจากถัดนั้นมาเอามาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเอายางรถมาอีกเนาะยังมียางรถยนต์อยู่นะคะ ยางรถยนต์เก่าเนาะ นี่ค่ะ ซึ่งก็จะปรับนี่นะคะ ปรับ กำลังปรับที่ ปลูกผักนะคะ โหระพาเนี่ยค่ะ โหระพาอะไรนะ จะปลูกพวกโหระพา กระเพราสะระแหน่เนี่ยค่ะ ถัดมานี่นะคะที่ชำไว้นะคะ ก็จะเป็น อันนี้เอามาชำไว้เฉยๆนะคะ เพื่อว่า ตอนย้ายนะคะ ตอนย้ายไปปลูกเนาะ จะได้ ขุดเอาไปทั้ง นี่นะคะ ขุดเอาไปปลูกค่ะ อันนี้เราก็ชำไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้ปลูกค่ะ อันนี้ชำไว้เนาะ ยังไม่ปลูกค่ะ ตอนนี้เรายังหาที่ปลูก ยังไม่แน่ใจว่าจะปลูกตรงไหนค่ะ ยังไม่แน่ใจก็เลยเอา เอามาชำไว้ก่อนค่ะ เวลาจะเอาไปแล้วค่อยขุดเอาเนาะ นี่ค่ะ ก็จะ เอามาเสียบไว้กำลังแตกออกเยอะเลยค่ะ ยอดเนาะ กำลังหาที่ปลูกอยู่ค่ะ ยังทำที่ปลูกไม่เสร็จนะคะ ก็ชำไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมลูกเล็กๆนะคะ หอม กล้วยหอมลูกเล็กๆนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็เคย เคยอยู่ตรงนี้นะ ต้นกล้วยนะ แต่ทีนี้เราก็ปรับค่ะ ปรับพื้นที่ใหม่ นี่ค่ะ ปรับพื้นที่ใหม่เพื่อว่าจะได้ ปลูก ปลูกพืชระยะสั้นนะคะ อันนี้หน่อไม้ ก็จะเสริมไปเรื่อยๆค่ะ นี่แหละค่ะ กำลังปรับอยู่ค่ะ กำลังปรับ ที่อยู่ ที่ที่จะปลูกผักนะคะ ปลูกพอได้กินเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ ในครอบครัวนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ ถางนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เอา อันนี้ใบหูเสือนะคะ เพิ่งจะลง อันนี้ ก็เพิ่งจะปลูก อันนี้เป็นโหระพาเนาะ ที่เรากิน ก้านมันที่เหลือๆนั่นแหละค่ะ ที่ เราก็เอามาชำไว้ค่ะ ชำไว้นี่สองอาทิตย์นะคะ ชำไว้เพิ่งจะเอามาลงเมื่อเช้านี้ค่ะนี้ เนื่องจากเราหมักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ทำ ทำเป็นยางรถนี่นะคะ ยางรถยนต์ นะคะ ก็ปลูกอันนี้เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่งเนาะ อันนี้เนาะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกเป็นผักชีฝรั่ง เอา เอามารวมกันไว้นะคะ ตรงจุดเดียวกันเนาะ ตรงใกล้ๆกันนี่ใบหูเสือค่ะ หูเสือที่เขากินกับลาบ ลาบก้อย หรือจะใบมันจะเฟื่อนๆนิดๆเนาะ นี่ค่ะ จะประโยชน์คุณประโยชน์จะเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็กำลังเตรียมอยู่ค่ะ เตรียมแปลง นี่ค่ะ เตรียมแปลง นะคะ ใบหูเสือ อันนี้จะเป็นใบชะพลูค่ะ ใบชะพลู อันนั้น จริงๆปลูกเต็มพื้นที่นะคะ พอดี พอดีมันเน่าก่อนเนาะ มันก็เลยเหลือเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกเนาะ เดี๋ยวก็แตกค่ะ เดี๋ยวเอาเอาเอามาเสริมใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีตรงเนี้ย นี่ค่ะ จะมีตรงนี้ค่ะ มีสองล็อกเนาะ ใส่ยางรถยนต์สองอัน เราจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้เป็นแมงลักเหมือนกันค่ะ เป็นใบแมงลักค่ะ ที่เอาไม้กั้นไว้นะคะ กันไก่ลงมาเขี่ยค่ะ เพราะไก่จะเยอะเนาะ ไก่เขาจะมาเขี่ย ก็เลยกันไว้ เอาป้องกันกันกันไก่ไว้ค่ะ ไม่ให้ไก่ลงมาเขี่ยเนาะ นี่ค่ะ ใบแมงลักค่ะ เดือนหนึ่งก็น่าจะต้นใหญ่เลยเนาะ เหมือนเหมือนที่เราถ่ายตอนอันแรกนะคะ เดือนเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ต้นมันโตเนาะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกวันนี้ค่ะ สาระแหน่ค่ะ สาระแหน่ที่เรา ยอดมันที่เรากินเหลือๆนี่แหละค่ะ กินเอาซื้อมากินเหลือแล้วเอามาชำไว้ นี่ค่ะ ก็จะได้เท่านี้เนาะ นี่แหละค่ะ มันกำลังแตกยอด นะคะ กำลังแตกยอดออกมาเนาะ ก็ใส่ยาง ยางรถนี่แหละค่ะ นี่นะคะ เราไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากมากเนาะ ก็ปลูกพืชผักสวนครัวนี่แหละค่ะ เอาไว้กิน พอไม่ได้ซื้อเขาเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ ก็ที่เขา น้องๆเขาเก็บมานะคะ เวลาเขาซื้อผักซื้ออะไรมา เขาก็จะมี ใบไอ้อะไรนะบด เมล็ดแก่ๆมันนะเนาะ เราก็เอามาหว่านไว้ นี่ก็เอามาชำ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาปลูกนี่ค่ะ ชำไว้แล้วก็เอามาปลูกนี่ กันไก่เขี่ยนะคะ ที่วางอย่างนี้ไว้เนาะ เอาไว้เขาโตแข็งแรงค่อยเอาออกเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พรุ่งนี้แล้วค่อยเอามาปลูกใหม่เนาะ เรายังมีที่จะปลูกเยอะอยู่ค่ะ แล้วจะเอาพริกมาลงด้วยค่ะ จะเอาพริกมาลง อันนี้ก็จะเป็นต้นเนี่ยค่ะ ต้นมะละกอ แต่อันนี้สูงค่ะ เพราะว่าต้นอันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเนาะ นี่ค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ปีที่แล้วก็จะดกมากเลยเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นถัง เปลือกไข่นะคะ อันนี้เปลือกไข่กับขนุน พอดีเหลือเนาะ เราเอาเลยเอามาแช่เป็นน้ำหมักไปเลย ขนุนมันสุกงอมนะคะ ก็เลยเอามาแช่ เผื่อเอาไปรดต้นไม้เนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละค่ะ เราไม่มีสูตรไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไม่มีสูตรอะไรหรอก นี่ค่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนค่ะ แล้วค่อยมาติดตามใหม่นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ